โครงการแกรนด์ไพรเวทโฮมลพบุรีให้ความสำคัญกับวัสดุคุณภาพในการก่อสร้างโดยเลือกใช้หลังคา APVC BESSER สีเทา ซึ่งเรามีโอกาสได้จัดจำหน่ายให้กับโครงการนี้ ถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าหลังคา APVC BESSER ตอบโจทย์การใช้งานจริง ทั้งในเรื่องของคุณภาพและความทนทาน ทำไมโครงการนี้ถึงเลือกใช้หลังคา APVC BESSER เหตุผลคือหลังคาเราทำให้บ้านเย็นขึ้นจากฉนวนกันร้อนกลางแผ่น ที่ช่วยให้อุณหภูมิใต้หลังคาเย็นขึ้น 6-8 องศา และช่วยลดเสียงรบกวนได้ดี โดยเฉพาะเสียงฝนตก ซึ่งเหมาะกับบ้านพักอาศัยที่ต้องการความเงียบสงบ นอกจากนี้ยังมีความทนทานต่อสภาพอากาศ ไม่เป็นสนิม 100%ไม่ผุกร่อนอายุการใช้งานยาวนานกว่า และหนากว่าหลังคาเหล็กทั่วไป อีกทั้งยังมีน้ำหนักเบาติดตั้งง่าย ไม่ต้องเสริมโครงสร้างเยอะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการติดตั้ง ถือเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าทั้งในด้านคุณภาพและความสวยงาม หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเราได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นให้นี้ ทางเรามีทีมช่างพร้อมทีมวิศวกรให้คำแนะนำ